ที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี พลตรีดิษพงษ์ เจริญวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 12 และคุณทัศนีเจริญวงศ์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก มทบ 12 นางอารี เลิศกิจเจริญผล ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรี พร้อมด้วยผู้บริหาร กลุ่มวิทยาการจิตอาสา 904 จัดรถครัวสนาม เพื่อประกอบอาหารปรุงสำเร็จ และน้ำดื่มจำนวน 500 ชุด พร้อมมอบเงินสนับสนุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ใช้สำหรับช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 ทั้งนี้ยังได้รับการสนับสนุนอาหารว่าง Face Shield จำนวน 200 ชิ้น พร้อมน้ำดื่ม จากวิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรี เพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนที่มารับบริการ ณ โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ อีกทั้งร่วมส่งกำลังใจ หนึ่งคำพูดล้านกำลังใจ สู้ภัยโควิด-19 ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ ในการปฏิบัติงานอย่างทุ่มเทเสียสละเพื่อประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรี ในการนี้ได้นำอาหารปรุงสำเร็จแจกจ่ายให้กับประชาชน ในพื้นที่ชุมชนรอบค่าย เพื่อเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่าย และบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ตามโครงการมีแล้วแบ่งปัน